โอเคผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Mafia Mayhem ของค่าย PG Slot ได้ข่าวว่าเกมนี้แตกหนักนะ วันนี้เรามากับทุนเยอะทุนหนาทุนแน่นทุนเบิ่มเบิ่มทุนคือลือ ที่ 10,000 บาท ขออนุญาตใส่ bet หนักเลย ที่100 เพื่อนเฮียแนะนำมาว่าแตกดีแต่ไม่รู้จะแตกดีอย่างที่มันว่าหรือเปล่าถ้าแตกดีขออนุญาตแนะนำพิกัดอยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะ มาดูกันเลยว่าจะแตกดีอย่างที่เขาว่าเขาคุยกันไว้หรือเปล่า สวยวายมา ไป มาเฟีย มาเฟียไม่ลงแถวแรกว่ะทุกคน ไปอยู่แถวท้ายเลยเหรอ สวย หนับมือมา หนับมือลงหน่อยดิ ยังดีที่เราได้ตัวคูณนะ ไปที่คูณ10แบบ575เป็น 5,750 บาทได้คิดว่า รางวัลระดับเมกะยังไงก็ไหลต่อ ประมาณ 5,750 โอเคนะเปิดหัวมาได้สวยกับทุน10,000ทุนคือลือทุนเบิ่มเบิ่ม แต่ scatter ขออีกตัวเดียว กดป่ะให้เฮียกดดูป่ะ ขออนุญาตกดนะขออนุญาตกดนะโอเคนะลงพอดีเลย สวย ยังไหลต่อแล้ว อย่างน้อยเราเข้า scatter อะ มันคูณถึง100เลยเหรอ โอเค กับ15 free spin อ๋อตัวคูณในนี้มันจะเยอะกว่าข้างนอกไง จัดมา มันต้องใช้สูตรกดว่ะทุกคน มันต้องใช้สูตรกด มาว่ะ ใครอยากรู้พิกัดตามมาได้เลยใต้คอมเมนต์ ใต้คอมเมนต์อีกเช่นเคยนะทุกคน แตกดีไม่มีโมมาเพียแท้ได้ปะ คูณ13กับ80 1,040 บาท ทุกคนมาเข้าอีกป่ะไอเฮียกด เฮียหวังเขาอยากกดไม่เข้านะ แต่ก็เกือบอะ มีเสียววากันบ้าง คูณ3น้อยไป เหลือ22ปีอะอย่างเยอะ หนับมือมา มันไม่ค่อยไหลว่ะ ต้องไปลุ้นกับตัวคูณอย่างเดียวเลยเกมเนี้ย เราพกทุนมานั่ง10,000โอเคเนี่ยอย่างนี้หน่อย มา คูณ8เอง สวย เท่าไหร่12เอ้ยมาทีละนิดไปเผื่อแป๊บเดียว2,400อะ หนับมือมาดิโอ้โหหนับมือมาได้สวยเลยนะเว้ย โอเค โอเคมา แถวสองนี่มันแปลกๆอะ ไม่ค่อยจะลงตัวไหลให้เราเลย จัดมา จัดมาเลยวิสกี้ คูณ20ไปที่800 บาทโอเค เฮียว่านิ่งๆอยู่ แต่ก็พอได้อยู่ พอได้ค่าดงค่าเด็กหน่อย 3,500จัดมา อย่างนี้ขอยัด กดไปเลยแล้วกันนะ บอกเลยเป็นม้าล่อสิ เดี๋ยววันนี้ช่วง2 ทุ่มเดี๋ยวเฮียขออนุญาตแจกเครดิตฟรีใครมาทันก็ทันนะ เฉพาะ20 คนแรกที่กดไลค์กดเม้นต์นะกับกดแชร์ให้เฮียและแคปมาให้แอดมินได้เลย เฮียแจกเครดิตฟรีให้ จัดมา จัดมาเลย ให้พอได้ไปแจกเครดิตฟรีให้น้องๆมันหน่อยเว้ย เข้าอีกวะ น่าเสียดายว่ะ30หมุนฟรีปิดจบไปที่ 3,645 บาท ก็พอได้อยู่นะเราพกทุนมา10,000ตอนนี้กำไรอยู่ที่ 9,000 บาท งั้นเอางี้เฮียขออนุญาตไป รอแจกเครดิตฟรีแล้วกันนะเฮียขออนุญาตไปถอนก่อนแล้วกันเฉพาะ20 คนแรกทักเข้ามาได้เลย ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกัน